สวัสดีครับ วันนี้ผมขอพาทุกคนไปเช็คอินโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่ ใจกลางกรุงเทพ ที่บอกเลยว่าเปรี้ยวซ่าไม่เหมือนใคร นั่นก็คือโรงแรม Moxy Bangkok Ratchaprasong ครับผม โรงแรมแบรนด์ล่าสุดนะครับ สุดสนุกจาก Marriott ที่ใครเคยเบื่อโรงแรมหรูๆนิ่งๆ มาเจอที่นี่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน การเดินทางมาที่นี่นะครับง่ายเวอร์ครับ ถ้ามาด้วยรถไฟฟ้า BTS แนะนำให้ลงสถานีชิดลม แล้วออกทางออกที่ 6 เดินตรงมาเรื่อยๆ ผ่าน Big C Super Center นะครับ จะเห็น The Market Bangkok อยู่ด้านขวามือ จากนั้นให้เดินเข้าข้างๆตึก Big C ได้เลยครับ จะเห็นป้าย Moxy ชัดเจน พร้อมพนักงานยืนต้อนรับอย่างเป็นกันเองครับ แวบแรกที่เห็นทางเข้านะครับ โอ้โห ต้องกดชัตเตอร์สักหน่อยละครับ ส่วนล็อบบี้จริงๆเขาอยู่ชั้น 9 นะครับ พอเปิดประตูลิฟต์ขึ้นมา โอ้โห สิ่งแรกที่เห็นในโรงแรมนี้บรรยากาศเหมือนหลุดเข้าไปในโรงภาพยนตร์สกาล่าเลยครับ มีชีวิตชีวาสุดๆ เขาออกแบบเคาน์เตอร์เช็คอินเหมือนจุดขายตั๋วหนัง แล้วก็มีบาร์เครื่องดื่มรวมอยู่ตรงนั้นเลยครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปบอกเลยว่าเมมเต็มแน่นอน ผมนี่เช็คอินยังไม่ทันเสร็จก็ยืนถ่ายรูปไปแล้วเกือบ 15 นาทีครับ มุมมันดีไปหมดเลย ใช้เวลาเช็คอินไม่นานนะครับ มีเครื่องดื่มต้อนรับ มีพนักงาน แถมบาร์เทนเดอร์นี้ 5 ดาวเลยครับ สาวๆมาที่นี่รับรองเหลียวหลังแน่นอนครับผม เอาล่ะครับ ได้เวลาขึ้นห้องพักแล้ว วันนี้ผมพักที่ชั้นที่ 16 ห้อง Moxy Queen ขนาดห้องอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ 18 ตารางเมตรมั้ง กะด้วยสายตานะครับ แต่การจัดวางพื้นที่คือเทพมาก เตียง queen size ก็นุ่มนอนสบาย มีมุมนั่งดูวิวกระจกบานใหญ่ ทำให้ feel เหมือนกับกำลังนั่งมองภาพศิลปะในแกลเลอรี่เลยครับ สิ่งที่ผมชอบมากเป็นพิเศษก็คือกระจกแต่งหน้าที่มีไฟสว่างเวอร์ ไดร์เป่าผม Panasonic แรงมากครับ ใครสายผมฟูๆอ่ะรับรองมีปลื้มแน่นอน สบู่แชมพูครีมนวด กลิ่นหอมฟุ้งแบบพรีเมียมเลยครับผม ของตกแต่งภายในห้องก็น่ารักมากครับ มีโทรศัพท์แบบหมุนปุ่มจริงๆ ก็ใช้งานได้ด้วยนะ บนกระจกยังมีข้อความต้อนรับเขียนด้วยลายมือ สร้างความรู้สึกแบบโรงแรมใส่ใจได้ดีมากๆเลย บอกเลยว่าฟังก์ชันเนี่ยครบไม่ต้องขอเพิ่มเลยครับผม ในห้องมีตู้เย็นเล็กๆ เครื่องชงกาแฟ ชา น้ำดื่มฟรี รองเท้าแตะสีแสบแล้วก็ยังมีโต๊ะข้างเคียงนะครับ ที่วางตุ๊กตาหมีสุดเก๋ เปิดลิ้นชักมามีตู้เซฟอีกด้วยนะครับ เขาคิดมาดีจริงๆ อ๋อ งานนี้ไม่มีตู้เสื้อผ้าแบบปิดทึบนะครับ แต่ใช้ราวเหล็กบนผนัง แขวนเสื้อผ้าแทนประหยัดพื้นที่แถมดู industrial เก๋ๆไปอีกแบบนะครับ หลังจากจัดวางข้าวของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอพาไปชมพื้นที่ส่วนอื่นบ้างนะครับ ที่ชั้นล็อบบี้ชั้น 9 เขามี Co-Working Space ด้วยนะครับ เป็นพื้นที่ลับๆหน่อยออกจากลิฟต์มาเลี้ยวซ้าย ผ่านห้องน้ำเดินตรงไป จะมีพื้นที่อยู่ด้านซ้ายมือครับ แบ่งพื้นที่เป็น 3 ส่วนหลักๆ ได้แก่โซนของสะสม มีโทรศัพท์เก่า เครื่องเล่นเทป แผ่นเสียง โปสเตอร์หนังวินเทจให้ถ่ายรูป และนั่งเพลินๆ กับพื้นที่ส่วนกลางนะครับ โซนกิจกรรมได้จัดเวิร์กช็อปหรือนั่งทำงาน จุคนได้ประมาณ 20 คน มีปลั๊กไฟพร้อม และที่สำคัญมีปรินเตอร์ให้ใช้ด้วย ส่วนสุดท้ายคือห้องประชุมเล็กๆนะครับ ประมาณ 10 ที่นั่ง พร้อมจอทีวีและ ไวไฟ แรงดีไม่มีตกครับ ข้างๆ Co-Working Space ยังมีห้องรีดผ้าให้ใช้งานฟรีอีกด้วยครับ สะดวกมากๆ แถมยังมีตู้ล็อกเกอร์หลากหลาย ใครมาเช็คอินตอนเช้า เช็คอินแล้วอยากจะมาฝากของก็มาฝากไว้ได้ก่อนแล้วค่อยออกไปเที่ยวนะครับ มาถึงพื้นที่พักผ่อนนะครับ มีพื้นที่ออกกำลังกายยิมเปิด 24 ชั่วโมง เครื่องแน่นมากครับ ทั้ง cardio free weight รวมทั้งมุมชกมวยก็มีนะครับ ครบจริงๆ ถัดมาเป็นโซนเกมนะครับ มีโต๊ะสนุก ฟุตบอล แอร์ฮอกกี้ ใครโตมาช่วง 90s นะครับ ต้องเคยเล่นแน่นอน เขายังมีจุด hang out ให้อีกหลายจุดนะครับ เป็นจุดถ่ายรูปเมาท์มอย หรือจะเป็น outdoor terrace ก็มีครับ สัมผัสบรรยากาศลมเย็นๆ วิวกรุงเทพยามเย็นคือดีมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวแบบเบาๆของโรงแรม Moxy Bangkok Ratchaprasong นะครับ ในตอนแรกที่เน้นบรรยากาศแล้วก็การออกแบบที่บอกเลยว่าสนุกสนานขี้เล่นสุดๆ เหมือนได้เดินย้อนกลับไปในยุคโรงหนังเก่าๆของโรงหนังสกาล่านะครับ แล้วก็พื้นที่ห้องพักพื้นที่ส่วนกลางจัดเต็มมากๆ แล้วมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในตอนหน้านะครับ จะพาไปดูอะไรรับกดติดตามด้วยนะครับผม หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดตอนสำคัญอื่นๆต่อไปในอนาคตสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ